สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mildthii Channel นะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งตื่นเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เราจะมาทำคลิป Morning Routine แล้วก็ Get Ready with Me ให้ทุกคนดูกันนะคะ ว่าแบบก่อนไปมหาลัยอะไรเงี้ย เราทำอะไรบ้างนะ ก็ routine ช่วงเนี้ยก็คือมันจะแบบเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนมาก เพราะว่าแต่ก่อนเราก็จะเรียนออนไลน์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มไปเรียนที่มหาลัยแล้วนะคะ routine ก็จะแบบแตกต่างจากเดิม เพราะแต่ก่อนก็คือถ้าเรียน8:30ก็จะตื่นแบบ8โมงอะไรเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็คือต้องแบบตื่นเช้ามากขึ้นมาก เพราะว่าต้องตื่นมาเตรียมตัวไปเรียนที่มอนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า
วันนี้แบบเราจะทำอะไรบ้าง ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าทำอะไรบ้าง ก็ตื่นมาเดี๋ยวเราก็จะแบบกินน้ำก่อนนะคะ กินเพื่อให้แบบระบบขับถ่ายมันดีขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวลงไปอาบน้ำกันนะคะ วันนี้ก็จะมาทำแบบ skincare routine ทุกคนดูกันด้วยนะคะว่าเราแบบใช้สกินแคร์อะไรบ้างนะคะ ส่วนแบบ makeup เนี่ยก็แบบอาจจะแต่งให้ดูแบบนิดเดียว แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำคลิปแบบเต็มๆให้ดูกันนะคะว่าเวลาเราแบบแต่งหน้าไปมหาลัยเนี่ยเราแต่งยังไงนะ อันแรกนะคะก็จะเป็นโทนเนอร์นะคะของ Plantnery นั่นเองนะคะ เป็น TT Chapter Anti Act Solution นะคะ นี่คือเป็นตัวที่แบบฮิตมาก เราเห็นคนใช้เยอะมากอะตัวเนี้ย เราก็ใช้มาเป็นน่าจะขวดที่2ที่3แหละ ก็เช็ดกันก่อน ก็เช็ดเสร็จแล้วก็มาทาสกินแคร์กันนะคะ ก็ตัวแรกที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะ เป็นครีมตาทาหน้านะคะ เป็นสีชมพูนะ นี่
ตัวนี้เขาก็จะช่วยในเรื่องแบบลดรอยคล้ำทำให้หน้าแบบเปล่งประกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เคยใช้ทั้งตัวนี้แล้วก็ที่เป็นอีกสีหนึ่งของเขาเลยนะ เพราะว่าแม่ซื้อมานะ คือเราเป็นคนที่ซื้อสกินแคร์เองน้อยมาก ก็คือมีซื้อบ้างแต่แบบน้อยอะแล้วก็ช่วงเนี้ยเราอาจจะเป็นช่วงที่แบบหาลองสกินแคร์ใหม่ๆ ถ้าใครมีสกินแคร์ที่แบบดีๆ น่าสนใจที่เคยใช้แล้วแบบมันเห็นผลอะไรเงี้ยบอกกันมาได้นะ เราแบบมือใหม่มากเรื่องสกินแคร์นะ ตัวถัดมานะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นกันแดดของ Smooto นะคะ Hya Visi SPF 50 PA บวกบวกบวกนะ ตัวเนี้ยคือเราอะชอบมากเพราะว่ากันแดดแบบซองปกติใช่ไหม คือเขาอะจะให้มาประมาณ 5 กรัมหรือว่า 7 กรัมอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้คือเขาให้มาแบบ 30 กรัมเลย ซึ่งมันเยอะมาก แล้วมันใช้ได้นานมาก ชอบตรงนี้แหละ แล้วแบบมัน ทาได้ทั้งหน้า แล้วก็ทาได้ทั้งตัวด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือมันจะเป็นกันแดดที่ เป็น tone up นิดนึงนะ มันก็จะปรับสีผิวเราให้มัน แบบ สว่างขึ้น ระดับหนึ่ง เวลาทาก็อาจจะต้องแบบ กะปริมาณให้ดีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวสรุปวันนี้แต่งหน้ามาไปมอวอก เพราะว่าแต่งกับจอโทรศัพท์ไม่ได้ใช้กระจกงง ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย ตัวนี้นะคะก็เป็นของโซลานะคะ Cushion Ultra Matte SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ก็คือจริงๆเราจะใช้กับพับแต่เราลืมมาพับขึ้นมา ของโซลา cushion นะเราก็ชอบตั้งแต่ที่เป็นซองม่วงของเขาอะทุกคน เราเคยใช้ตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมนะคะ อันนั้นคือมันเป็นอะไรที่เนื้อแบบบางเบามากๆ ชอบมาก มันเลยดูไม่หนักหน้าเวลาทาไปเรียนแบบมัธยม ก็จะทาไปเลย ก็จะเป็นรองพื้นโทนเหลืองๆนะคะ ก็โดยปกติแล้วเราจะไม่ได้แบบใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เราจะใช้แค่ รองพื้นไม่ก็ BB CC cushion อะไรเงี้ยพอ เพราะว่าแบบขี้เกียจใช้ แต่คือที่บ้านไม่มีคอนซีลเลอร์เลยนะคะ ใครมีตัวไหนที่แบบปกปิดดีๆ แนะนำก็ได้นะคะ แนะนำมาได้ เพราะเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยได้ใช้คอนซีลเลอร์ เราเคยใช้ตัวหนึ่งก็คือ ของยี่ห้อ Collection อะ The Collection มั้ง ใช้ตอนมัธยม ตัวนั้นก็โอเคนะคะ จริงๆตอนนี้มันก็ยังอยู่นะขวดมันอะแต่ว่ามันหมดอายุแล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยอยากใช้ มันอายุเกินแบบ โห นานอะ จำไม่ได้ว่าซื้อตั้งแต่ม.ต้นหรือว่าม.ปลายคือมันนานจริงๆนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับงานผิวที่เราลงนะในช่วงแบบไปมหาลัยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปแต่งส่วนอื่นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่า finish look เป็นไง ถ้าใครอยากดูลุคเต็มๆก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้เต็มๆเลยว่าแบบเวลาเราแต่งหน้าไปมออะไรเงี้ย เราแต่งหน้ายังไงนะ แล้วก็ในส่วนของลุคแบบเฟชชี่ปีหนึ่งเราก็มีมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวแบบรอติดตามกันได้เลย ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เวลากรีดตาไปเรียนเราจะแบบไม่อยากกรีดเยอะมากอะกรีดให้มันแค่เหมือนมีหางออกมานิดหนึ่งจริงๆปกติไม่กรีดด้วยนะ วันนี้คือแบบพิเศษมาก ปกติไม่เคยกรีดเลย แต่วันนี้แบบก็สักหน่อย ปี4แล้วกรีดตาได้แหละ ไม่เป็นไรหรอก ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับลุคการแต่งหน้าไปเรียนมหาลัยของเรานะ ก็ ม้วนหน้าม้าแป๊บนึงนะคะ แล้วก็แบบรอให้มัน เข้าทรง รอให้มันเสร็จแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอาลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปหนีบผมกัน แล้วก็เดี๋ยวลงไปกินข้าว แล้วก็เตรียมตัวอะไรใดๆก่อนไปกันนะคะ ส่วนปากเลยไม่ได้ทานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงไปทานข้าวนะ
วันนี้เราตื่นมาเตรียมตัวเร็วมาก เพราะว่าครั้งที่แล้วใช่ป่ะทุกคนคือเราอะ เรียนตอน 11:30 ใช่ป่ะ แล้วเราออกจากบ้านประมาณ 10:30 ซึ่งคือไปถึงมออะมันไปถึงแบบพอดีเป๊ะแบบ 11:30 เลย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันคือสายอะมันคือตรงเวลาเป๊ะมันคือสายแล้วเผื่อเวลาเข้าห้องน้ำอะไรอีกอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า เราตื่นให้เร็วขึ้นวันนี้เราก็ตื่นตั้งแต่ 7:30นะคะ
หยิบไงล่ะเนี่ย กิจวัตรอีกอย่างหนึ่งก็คือการเทน้ำให้หมานะคะ
มากินมา เยี่ยม สุดยอด
นี่ก็เป็น มื้อเช้าบวกมื้อกลางวันของวันนี้นะคะ อุ๊ย อะไรติดหน้า ไม่แคร์ด้วย
อยากกินไก่อะดิ
ชามดูใหญ่มากเลยอะ